ไม่ว่าจะเป็น Coke หรือ Pepsi นะครับสองแบรนด์นี้ก็คือส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของเราไปแล้ว แต่เคยลองมองข้ามจากเรื่องรสชาติ มาสู่โลกของการลงทุนกันบ้างไหมครับว่า ระหว่าง 2 ยักษ์ใหญ่ที่เราคุ้นเคยกันดี ใครกันแน่ที่แข็งแกร่งกว่ากัน วันนี้เราจะมาเจาะลึกหาคำตอบกันครับ นี่แหละครับคือคำถามสำคัญของการวิเคราะห์ในวันนี้เลย เพราะในฐานะนักลงทุนเนี่ยการเลือกเป็นเจ้าของมันต่างจากการเลือกดื่มโดยสิ้นเชิง การเลือกหุ้นที่ถูกตัวอาจจะหมายถึงผลตอบแทนที่ต่างกันแบบฟ้ากับเหวเลยก็ได้นะ ว่าแล้วก็มาดูกันดีกว่าครับว่า ระหว่าง 2 บริษัทนี้ ใครน่าลงทุนด้วยมากกว่ากัน ก่อนที่เราจะไปดูตัวเลขผลประกอบการ เราต้องเข้าใจวิธีคิดของพวกเขากันก่อน ในส่วนแรกนี้เราจะมาดูกันครับว่าทำไม 2 บริษัทที่ดูเหมือนจะเหมือนกัน ถึงมีกลยุทธ์ทางธุรกิจที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง คำถามนี้ดูเผินๆเหมือนจะง่ายนะครับ ก็ขายเครื่องดื่มไง แต่เชื่อไหมครับว่าคำตอบของคำถามนี้แหละ ที่จะเผยให้เห็นความแตกต่างที่แท้จริงของทั้งสองบริษัท และอาจจะทำให้หลายคนเซอร์ไพรส์เลยก็ได้ นี่อาจจะเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจที่สุดเลยนะครับ คือหลายคนเนี่ยจะคิดว่าเพปซิโก้เป็นบริษัทน้ำอัดลม แต่ความจริงแล้วรายได้หลักเกินครึ่งหรือเกือบเกือบ60%มาจากธุรกิจขนมขบเคี้ยวอย่างพวกเลย์หรือชีโตสที่เราคุ้นเคยกันดีนั่นแหละครับ นี่แหละคือจุดที่ทำให้เพปซิโก้เป็นมากกว่าคู่แข่งของโค้ก ในขณะที่โคคาโคล่าเลือกเดินอีกเส้นทางหนึ่งเลยครับ ด้วยโมเดลที่เรียกว่า Asset Light ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ โค้กไม่ได้เป็นเจ้าของโรงงานผลิตและบรรจุขวดเองทั้งหมด แต่เขาขายสูตรลับหรือหัวเชื้อให้กับบริษัทพาร์ทเนอร์ทั่วโลกไปผลิตต่อ มันก็คล้ายๆ กับบริษัทซอฟต์แวร์ที่ขาย license นั่นแหละครับ ไม่ต้องลงทุนกับสินทรัพย์หนักๆ ผลลัพธ์ก็คือกำไรต่อหน่วยที่สูงมาก ถ้าให้สรุปง่ายๆเลยก็คือเ e ปซี่เนี่ยเป็นเหมือนอาณาจักรที่มีทั้งอาหารและเครื่องดื่มครบวงจร ในขณะที่โค้กเป็นเหมือนราชาที่ครองบัลลังก์ธุรกิจเครื่องดื่มเพียงอย่างเดียว ซึ่งกลยุทธ์ที่ต่างกันแบบนี้แหละครับ ที่ส่งผลโดยตรงไปยังตัวเลขทางการเงินที่เรากำลังจะไปดูกันต่อ เอาละครับ พอรู้กลยุทธ์แล้วทีนี้มาดูกันที่ผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมกันบ้าง นั่นก็คือตัวเลขทางการเงิน เพราะในโลกของการลงทุนแล้วเนี่ย ตัวเลขมันไม่เคยโกหกใครครับ โอ้โห ดูความแตกต่างนี่สิครับ ชัดเจนมาก อัตรากำไรสุทธิของโคคาโคล่าสูงถึงเกือบ 26%เทียบกับเพปซิโคที่ประมาณ 9.6%พูดง่ายๆก็คือ ทุกๆ100 บาทที่ขายได้ โค้กเก็บกำไรเข้ากระเป๋าได้ 26 บาท แต่เป๊ปซี่เก็บได้ไม่ถึง 10 บาท ต่างกันเกือบ 3 เท่า นี่แหละครับคือพลังของโมเดลธุรกิจ Asset Light ที่เราเพิ่งคุยกันไป พอมาดูตัวชี้วัดอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกำไรขั้นต้น หรือกำไรจากการดำเนินงาน โค้กก็ยังนำอยู่ดี แต่มีจุดหนึ่งที่น่าสนใจมากครับ คือ ROE หรือผลตอบแทนต่อส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยเป๊ปซี่กลับทำได้ดีกว่าในบางช่วง เป็นเพราะว่าเขาใช้สิ่งที่เรียกว่า financial leverage หรือการใช้หนี้มาช่วยสร้างผลตอบแทนให้สูงขึ้นนั่นเองครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันก็มาพร้อมกับความเสี่ยงที่สูงขึ้นตามไปด้วย โอเคครับ เราเห็นภาพของอดีตกับปัจจุบันกันไปแล้ว แต่การลงทุนที่ดีเนี่ยมันคือการมองไปข้างหน้าใช่ไหมครับ ในส่วนต่อไปเราจะมาสวมบทนักวิเคราะห์กันดูบ้าง ว่ามีพายุลูกไหนรอสองบริษัทนี้อยู่ในอนาคต คำถามนี้สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ เพราะในหน้าประวัติศาสตร์เราเห็นมาเยอะแล้วที่บริษัทที่ยิ่งใหญ่ในวันนี้ อาจไม่ใช่ผู้นำในวันพรุ่งนี้ก็ได้ ถ้าปรับตัวไม่ทัน แล้วอะไรคือความเสี่ยงของทั้งคู่ล่ะ สำหรับโคคาโคล่านะครับ ดาบที่คมที่สุดของเขาก็คือดาบเล่มเดียวกับที่อาจจะย้อนกลับมาทำร้ายตัวเองได้ นั่นก็คือการที่ธุรกิจทั้งหมดมันผูกอยู่กับเครื่องดื่มอย่างเดียวเลย ลองคิดดูสิครับ ในยุคที่คนทั่วโลกหันมาใส่ใจสุขภาพกันมากขึ้น ต่อต้านน้ำตาล การเดิมพันทุกอย่างไว้กับธุรกิจเดียวแบบนี้มันก็เสี่ยงมากจริง ๆ ส่วนเ e ปซิโก้แม้ว่าความหลากหลายของธุรกิจจะเป็นเหมือนเกราะป้องกัน แต่ก็มาพร้อมกับความท้าทายในแบบของตัวเองนะครับ ทั้งการบริหารจัดการที่ซับซ้อนกว่า อัตรากำไรที่ต่ำกว่า แล้วถึงแม้จะมีธุรกิจขนมเป็นตัวชูโรง แต่สุดท้ายทั้งขนมและเครื่องดื่ม ก็ยังหนีไม่พ้นเรื่องเทรนด์สุขภาพอยู่ดี เอาละครับ เดินทางมาถึงส่วนสุดท้ายที่ทุกคนน่าจะรอคอยกันแล้ว หลังจากที่เราชำแหละกันไปทั้งกลยุทธ์ ตัวเลขและความเสี่ยง ทีนี้ก็ได้เวลามากลั่นกรองทุกอย่างเพื่อหาข้อสรุปในมุมมองของนักลงทุนกันแล้วครับ นี่คือคำถามตัดสินเลยก็ว่าได้ครับ สรุปแล้วหุ้นตัวไหนคือการลงทุนที่เหนือกว่ากันแน่ เรามาลองดูบทสรุปจากมุมมองของผู้เชี่ยวชาญกัน ความจริงก็คือ มันไม่มีคำตอบที่ถูกที่สุดแค่ข้อเดียวครับ เพราะขนาดผู้เชี่ยวชาญเองก็ยังเสียงแตกเลย มันขึ้นอยู่กับว่านักลงทุนแต่ละคนกำลังมองหาอะไรมากกว่า ระหว่างหุ้นคุณภาพเยี่ยมที่เน้นกำไรแบบเน้นๆ อย่างโคคาโคล่า หรือหุ้นเติบโตที่หลากหลายและมีความยืดหยุ่นสูงแบบเพปซิโก้ ฝั่งที่เชียร์โคคาโคล่าเนี่ยเขามองว่าคุณภาพของธุรกิจ และพลังของแบรนด์ที่ไม่มีใครเทียบได้เนี่ยมันเปรียบเสมือนปราการหรือคูเมืองที่แข็งแกร่งมาก ที่จะช่วยปกป้องผลกำไรไปได้อีกนานแสนนาน และนี่แหละครับคือหัวใจของการสร้างความมั่งคั่งที่ยั่งยืนในระยะยาว ในขณะที่อีกฝั่งก็จะมองว่าเพปซิโคคือตัวเลือกที่ฉลาดกว่าในยุคนี้ เพราะความหลากหลายทางธุรกิจเปรียบเสมือนเกราะป้องกันความเสี่ยงจากเทรนด์ใดเทรนด์หนึ่งได้ดีกว่า แถมยังมีธุรกิจขนมเป็นเครื่องยนต์ในการเติบโตตัวใหม่ที่โค้กไม่มีอีกด้วยทำให้เป็นหุ้นที่พร้อมรับมือกับอนาคตที่ไม่แน่นอนได้ดีกว่านั่นเองครับ สุดท้ายนี้คำถามสำคัญจึงย้อนกลับมาที่นักลงทุนทุกคนแล้วล่ะครับว่า ในอีก 10 ปีข้างหน้า ระหว่างปราการแห่งแบรนด์ที่แข็งแกร่งของโค้กกับเกราะแห่งความหลากหลายของเป๊ปซี่ กลยุทธ์แบบไหนกันแน่ที่จะนำไปสู่ชัยชนะที่ยั่งยืนกว่ากัน นี่คือคำถามที่ต้องนำกลับไปคิดต่อกันเองครับ